โอ้ย
เฮ้ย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 
โอ้ ย
สไปเดอร์แมน เออติด
โอ้ ตันเอง อุ้ยโหตายได้เลยนะ
ต้องเก่งพอเว้ย
เอ้ยโชว์
ความจริงเดินเฉยๆก็ได้ ไม่เชื่อดู
โชว์ โชว์
เห็นปะ ว่า
ใช่เหรอเองเนี่ยไหนไหนเอ
เอ้ยมึงจะ
เราเดินดิเราเดินดิ เฮ้ยเองปิดทำไมมองไม่เห็นโจ โจ ปิดไฟแล้วเปิดไม่ได้อีก อ๋อเปิดอ๋อค่อยๆเปิดทีละสวิตช์ อ่า ตันเอ้ย
ฮะ
เอ้ย
มองไม่เห็นอะไรเลยอะ
นี่ไงมาแล้วมาแล้ว
ไปเอาไฟเอ้ยขออีกอันหนึ่งแล้วกลับบ้านเลยก็ได้ปะ
ไปไปไป
หรือจะไปเอาไฟ ไปประจันทางไปไฟไหมล่ะ
เอ๊ะเราจะไม่หลงกันอีกเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน ไอ้หน้าได้เสียงมอน
บ้านเนี่ย โอ้โห
ไม่ใช่ชอบเดินเพื่อนคน
เฮ้ยเฮ้ย
เดินไปเดินไป
เราขอโทษนะโชว์ กด
อะไรของเองเนี่ย
แต่ละองค์
โดด แล้วโดดมานึกว่าตามันจะโดดไปแล้วแล้วมันเบียดเองพอดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตันตันหนีตันตันหนีตัน
เฮ้ย
ตัน ตัวเราตายได้เลย
เรียบร้อย
ปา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  ไปครับปลาหมึกไป
หมดแล้วเหรอ
ยังไม่หมด
หมดแล้วแค่นี้แหละ
เอาหมดหมดแล้วเหรอ มาเอาไป เอาไป
หนึ่งที
เอาไปเอาไปครับโอ้โห เอาไป นิ่งนิ่งเอาไปเอาไป เอาไป
ไม่ได้แดกหรอก
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
ฮะ
เฮ้ย
สู้เสียนไว้น้อง
ไอ้คน ไอ้คน ไอ้คน
พี่โดนมาเยอะพี่เสียนเว้ย
ไอ้คนเต้นไม่โดน
บายบายเอ๊ะแดกกูไปโดนแดกเอง